สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ และวันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาร์นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ฝากนะคะกับเพจ Facebook ของเราศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์สามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจกันได้ เราก็จะมีการอัปเดตข่าวสารกิจกรรม และโปรโมชั่นสุดพิเศษที่เป็นการคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่บอกว่าอยากรับชมรีวิวต่างๆนะคะก็สามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วฝากกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กับรถคันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะคะ 4 Wheel Drive เป็นตัว Minor Change รถปี 18จด19 มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลยสวยมากสีนี้ขายดีมาก และเป็นสีที่เวลาที่คุณออกป้ายแดงนะคะ ออกโชว์รูมเนี่ยคุณต้องบวกเงินเพิ่มนะ ถึงจะได้สีนี้ถือได้ว่าเป็นสีพิเศษค่ะ เรามาดูชมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะมีการตัดเส้นสายตัวโครเมียมนะคะ กับตัววัสดุสีเงินค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ยังไม่หมดค่ะ คันนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดด้วยกันค่ะขยับมาดูกันต่อนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,529,000 บาทค่ะ มาดูกันต่อกับตัวล้อค่ะสำหรับล้อนะคะ ต้องบอกว่าแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ จากทาง Mitsubishi เป็นสี two-tone สวยมากแม็กเขาสวยมากนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะยางสภาพก็ยังดูใหม่เช่นเดียวกัน ยังสามารถขับขี่ได้แบบสบายๆเลย ขยับมาดูกันต่อกับตัวกระจกมองข้างจะเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และอย่างที่บอกว่ากล้อง 360 องศาไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่ากระจกมองข้างทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ที่จับประตูจะเป็นตัวโครเมียมและเป็นตัว Smart Keyless ค่ะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยนะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมกับบันไดด้านข้างแบบนี้นะคะสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการที่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวก็จะได้ความกว้างภายในตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ มาดูกันต่อกับด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยตัวกระจก มาพร้อมกับระบบไล่ฝ้านะคะ มีกับที่ปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยคือชอบมากเป็นรูปแบบ LED ลากยาวลงมาแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ 6 จุดด้วยกัน และอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง 360 องศาจ้ะ มาเปิดกันเลย สวยมากทุกคน คือชอบมากนะคะพรมของเขาเนี่ย สวยมาก ไม่ที่บอกว่าอะไรรู้ปะมันบ่งบอกถึงว่าคนที่ใช้งานเนี่ยรักษารถขนาดไหนนะคะ มีการติดพรมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่มีการแกะออกด้วยนะ ตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับเบาะได้ ตึงๆ แบบนี้จริงๆ คือต้องพับตัวนี้ก่อน ผิด step ไปนิดนึงเราต้องพับด้านล่าง ดึงด้านล่างค่ะ เพื่อเป็นการดึงนะคะ ในส่วนของตัวที่นั่งให้มันดีดขึ้นนะคะ แล้วก็พับตัวเบาะตรงนี้ลงไปนะคะ ก็สามารถที่จะวางเป็นเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะแล้วก็แถวที่2เนี่ยก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะและอย่างที่เห็นเลยว่าเขามีการติดพรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการ save ตัวพื้นนะคะหรือว่าตัวเบาะได้เป็นอย่างดีค่ะ และเนี่ยคือรอบๆตัวรถเดี๋ยวเกจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำดูใหม่สะอาดสะอ้านมากๆ ทุกคนค่ะ เพดานนี้ก็สะอาดที่บังแดดอะไรสะอาดหมดเลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นั่งสบายมากๆ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นตัว multifunction นะคะ ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้มาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift นะคะ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ ความเร็วแปรผันตามคันหน้าค่ะซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับระบบนำทางหรือว่า Navigator นะคะ ด้านล่างตัว Air Zone ด้านหน้าจะเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางต่างๆ ได้เลยค่ะ ขยับลงมาก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะคะ มีปุ่มควบคุมแอร์โซนด้านหลัง มีแจ้งเตือนรถสัญญาณมุมอับนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe ค่ะตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 8 speed นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกปรับโหมดการขับขี่ตามพื้นที่การเดินทางของคุณได้เลย เพราะอย่างที่บอกตัวนี้เป็น 4 wheel drive เนาะ ก็เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ เบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้ว ช่องใส่ของ อุ้ยมีช่องเสียบ USB แล้วไฟ 150 วัตต์ด้วยนะคะ เก็บไม่เคยเหมือนเดิมเลย ซ้ายมือก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะ มาพร้อมกับ Airbag นะคะ ตัวนี้ 5 จุดด้วยกันค่ะนี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเกจะพาทุกคนไปดูพื้นที่ความกว้างขวางกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะ มาดูกันจุดด้านบนดูแอร์ก่อนแล้วกันเนาะเขาก็จะมีแยกซ้ายขวาอย่างนี้นะคะสองฝั่งนะ ทั้งแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ปรับระดับความแรงได้นะคะ นี่ ร้อนร้อนร้อน แล้วก็มีไฟโซนด้านหลังนะคะ นอกจากนี้มีหน้าจอมอนิเตอร์ค่ะ นี่จอกลางแบบนี้ เอาไว้แบบว่าเล่นแผ่น CD DVD แผ่นดิส MP3 อะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพิ่มสีสันระหว่างการเดินทาง ขยับลงมาด้านล่างค่ะ ตัวเบาะนะคะ สภาพสวยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ด้วย ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแก้ที่วางแขนที่วางแก้วนะคะ แล้วก็นี่เลยสิ่งอำนวยความสะดวกเขาเยอะนะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ USB 2 จุดด้วยกันค่ะ มีช่องเสียบนะคะ ไฟ 12 โวลต์แบบนี้ด้วย และอย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าเขามีการติดพรม ด้านล่างอะมาให้แบบทั้งคันอะคือบ่งบอกได้ว่าคนที่ใช้งานก่อนหน้านี้รักษารถขนาดไหนรักรถขนาดไหนนะคะแล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดคุณซื้อไปคุณก็จะได้แบบนี้ไปเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมใช้งานเลยและนี่คือสภาพภายในตัวรถค่ะเดี๋ยวเกจะพาทุกคนไปชมกับเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะสำหรับฝากระโปรงเดิมๆนะคะสติกเกอร์มอกนี่ ของแท้ฝาเดิมต้องมีสติกเกอร์มอกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็บอดี้หลักของเขาสภาพเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายขวาคานกลางนะคะยังคงสภาพเดิมเครื่องยนต์นะคะน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะแล้วก็จุด mark จากโรงงานที่เป็นสีแต่งแต้มก็ยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะเครื่อง 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีให้กำลังอยู่ที่ 181 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,050,000 บาททุกคนคะราคาหายไปเกือบครึ่งล้านหายไปเกือบ 500,000 อะคุ้มมากนะรถปี 18.19 และสภาพยังใหม่ได้สีขาวแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญเป็นตัวขับ4ด้วยคือแบบเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆได้แบบสบายๆใครเป็นสายเที่ยวชอบขึ้นดอยขึ้นเขาก็ขึ้นได้สบายๆเลยค่ะ 1,050,000 บาทนะคะถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะต้องบอกว่าฟรีดาวน์ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะและสามารถที่จะเลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนนอกจากนี้ยังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปีครอบคลุม 179 รายการมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจทำยังไงคะกินกลางมาได้กันเลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะหรือว่าจะเป็น Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะและบอกเลยใครที่กำลังมองหานะคะกับรถครอบครัวรถ7ที่นั่งรถอเนกประสงค์ไว้เดินทางไกลคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดนะคะกับตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive รถปี 18.19 ค่ะเอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่แล้วค่ะไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ